เอาพี่น้อง มาเบิ่งอันรุ้งกินน้ำกับยายหยองเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นคือมาขึ้นใกล้แท้ ใกล้คักเนี่ย ขึ้นอยู่หน้าเขานี่แหม ถ้าว่าขึ้นหลังเขาก็สิบ่แปลกใจ อันนี้เพิ่นขึ้นหน้าเขาเนี่ยอยู่หน้าบ้านนี่พี่น้อง โอ้ยยายหยองก็บ่เคยเห็นจักเที่ย ก็เลยถ่ายคลิปวิดีโอสั้นๆมาให้พี่น้องรับชมนำโค้งยังงามพี่น้องพี่น้องเนาะ โอ้ย คือขึ้นใกล้ปานนี้บ่เคยเห็นจักเที่ยเห็นบ่ เดี๋ยวยายหยองจะลองซูมให้เบิ่งเห็นบ่พี่น้อง เนี่ย มันเส้นมันทับภูเขาเลยได้พี่น้อง เออ เอาโซกโซกหมันหมันร่ำรวยทุกคนเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงยายหยองก็บ่เคยเห็นรุ้งกินน้ำอยู่ใกล้ปานนี้จักเที่ยส่วนมากจะเห็นไกลๆพี่น้องเอ้ยเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนี่รุ้งกินน้ำอยู่ใกล้ปานนี้ขึ้นใกล้ๆบ้านนี่นึงอยู่หน้าบ้านนี่นึงคนโบราณเพิ่นว่าทางเทวดา เพิ่นว่าจั่งซี้ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่าทางเทวดา ถ้าเฮาสมัยนี้ก็เอิ้นรุ้งกินน้ำนะพี่น้องเนาะ